บุญไม่จำเป็นที่จะต้อง หิ้วคู่สังฆทาน ไม่ต้องเอาเงินซื้อบุญหรอก ที่เขาเอาเงินถวายเอาปัจจัยถวายเอาสิ่งของถวายอันนั้นคนเขาเหลือเฟือแล้ว พอที่จะมีอยู่ช่วยเหลือจุนเจือกันไปอย่างหลวงปู่มั่นว่ามีแล้วค่อยเอามาให้ พอหรือยัง ถ้าพอแล้ว ค่อยเอามา หลวงปู่มั่นท่านไม่เคย ทำให้ใครกระทบกระเทือน ไม่ใช่เอาคำว่าบุญไปหลอกถ้าเป็นพระก็คอยแต่จะหลอกแต่สิ่งนั้นหลอกสิ่งนี้ว่าทำบุญสิ่งนั้นทำบุญสิ่งนี้มันได้บุญมาก ถ้าคนถึงพระรัตนตรัยแล้วไม่ต้องเชื้อเชิญ เขามีเหตุผลอะไรเขาจะทำของเขาเอง ยิ่งคนถึงพระรัตนตรัยด้วยแล้วนี่ทำบุญไม่อั้น ไม่ต้องไปไหว้วานก็ได้ไม่ต้องขอร้องไม่ต้องบอกก็ได้ ทำยังไงที่เราชาวพุทธที่จะเข้าถึงศาสนาเสียก่อน เหมือนกินก๋วยเตี๋ยว กินแล้วค่อยจ่ายตังค์ พุทธศาสนาเหมือนกันสอนให้ปฏิบัติให้เชื่อตามความเป็นจริงของที่ตัวเองได้พิสูจน์แล้ว เมื่อเชื่อแล้วในสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นมาเองหรอกนะ ไม่ใช่อยู่ๆมาเอาแต่บุญยัดเยียด ไม่ใช่อยู่ๆมาก็จะมีอาจจะ เอาอะไรต่อมีอะไรไปยัดเยียดกัน ให้รู้จักพากันเข้าวัดเข้าหาพระรัตนตรัยให้ถึงพระรัตนตรัยเข้าถึงพุทธธรรมสงฆ์เสียก่อนนะ ถ้าพอเข้าถึงตรงนี้แล้วมันเป็นของมันเองหรอกนะ เหมือนทานก๋วยเตี๋ยวรู้ว่ารสชาติมันดีซื้อสิ่งของมาได้ควรที่จะให้ก็ให้ละทีนี้ ไม่ให้มันก็ไม่เป็นธรรมแต่พุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน